หล่อๆใสๆอย่างเงี้ยทำไมแกไม่เอาฮะมาขนาดนี้แล้วแกไม่เอาฮะแบบนี้ถามหน่อยแกติดอะไรเนี่ย
เออ
ฮะ
เออ
สภาพแบบเนี้ยนี่ใสๆหล่อๆสูงยาวเข่าดีนานๆจะมาทีอ่ะฮะแก
เออ
ไอ้หนู
เข้าไปสิเข้าหาสิ
เฮ้ย เนี่ยก็ได้แค่สูง
นี่เฉาหมดแล้วเนี่ยแกไม่เบื่อมั้งเหรอ
น้อง
เวร สงสัยเป็นเวรกรรมของแม่ลูก
โอ้โห
อีหนูเขาหล่อเขาสูงก็ได้ตรงนั้นแต่ของพี่เนี่ยแพรวพราวตลอด <laughs> พี่มีลูกเล่นเยอะ
แม่ไปเอาเลยอย่างนั้นอ่ะไปเอาเลยขนาดเขาไปเอาที่อื่นเขายังไม่สนใจแม่
เออ
เฮ้ย
เลย
เอาอะไร
เอาเอาข้าวที่อื่นมา
เขาไป เขาไปปล้นที่อื่นมา
เออ พ่อไม่เคยจะเล่นอะไรไปไหน
มึงนี่พูดจากำกวง
กำกวง
เฮ้ย พี่ทูเปียก มึงอย่ามายุ่งดีกว่าอีเดือน
การนะคะ
กำกิ๊กเปียง
ไอเด่น แม่มึงเสือกมาอีกแล้วเนี่ย
พ่อ
มึงต้องออกปล้นไก่ดาววันนี้
เดี๋ยวกูจะถามลูกกูเอง
วุ่นวายนะ
แม่จะออกมาทำไมยุ่งทุกเรื่องเลย
เด่น
แม่
ฮะเด่น ไปโดนอะไรมานี่ลูก ทำไมเลือดไหลขนาดนี้ฮะลูก
ก็พ่อนะจะให้เด่นออกปล้นแต่ว่าเด่นไม่ไปเขาเลยให้เจ้าดาวนะเอาสันดาบตีหน้าเด่นนะแม่
ไอ้ดาว ทำพี่มึงนั่นเหรอฮะ
เฮ้ย แม่
อีเดือนมึงตบมันทำไมเนี่ย
แกตบหน้าฉันเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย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 
เอาแล้วครับท่านผู้ชม
เฮ้ยเฮ้ยห้าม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 
เฮ้ยเฮ้ยปีกปีก
ออกไปอย่ามายุ่ง
ใครก็จับไม่อยู่
แม่ตบหน้าเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้นี่มันเลือกพ่อมัน
จับไปไอ้ดาว
นัดเลย
ไป
ไอ้ดาวดาวดาว
ไปเว้ย
เฮ้ยตีแล้วแตกแล้ว
ดาว
เฮ้ย
แตกแล้ว
ดาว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 
ต้องไอ้พ่อมันคนเดียว
ไป
ไอ้ดาวไอ้ดาวพ่อพ่อพ่อไอ้ดาวนี่พ่อพ่อว้าย
ออกไป ไปไป แม่ตบหน้ากูโอ้ไม่ไป แม่ตบหน้ากูเนี่ย เฮ้ยพ่อไปไหนวะ
อยู่นี่ที่พาย โอ้ยแม่งก็จะเอาปีกฟาดหน้ากูอยู่แล้ว มึงนี่มันบ้าไปจริงๆไอ้ดาวใจเย็นๆเฮ้ย
เฮ้ยตังกูหายไปไหนวะเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่
เอามา
กูเก็บไว้ให้มึง
มึงขโมยเหรอ
กูไม่ได้ขโมยมันล่วง
ไม่เห็นไงแม่ตบหน้ากูเนี่ยตีให้มันเร็วๆเนี่ย
กูเห็นมึงมึงใจเย็นดิ
เฮ้ย
ดุจัง
ไอ้ดาวใจเย็นๆก่อนสิวะ
จะให้ใจเย็นได้ไงพ่อ
เออเดี๋ยวพ่อจัดการเอง
แม่ตบหน้าฉัน
มึงนี่มันบ้าบิ่นเกินคนจริงเว้ย
แต่ไม่ได้เลยใช่ไหม ฮะ
อีเดือน
แต่ไอเด็กมันไม่ได้เลยใช่ไหม
มึงทำ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ฉันไม่ใช่ลูกแกหรือไง
ทำมากเกินไปแล้วนะ
เป็นไง สมใจมึงหรือยัง
ครบปะเนี่ย
โอ๊บ
มึงเห็นไหม กูเป็นแม่ ลูกยังคิดจะทำร้ายกูได้ลงคอ มึงคิดว่ากูไม่เสียใจหรือไง ที่กูตบมัน กูจะสอนให้มันรู้ผิดชอบชั่วดี จะสอนให้มันรู้จักคำว่าพี่คำว่าน้อง แล้วเป็นยังไง ที่ลูกต้องมีสันดานแบบนี้ ก็เพราะมึงยังไงล่ะ
เพราะกูเหรอ ทำไมไม่โทษตัวมึงเองบ้างอะ ที่มันเป็นแบบนี้เพราะอะไร ก็เพราะมึงรักลูกลำเอียงอีเดือน
กูเนี่ยเหรอ รักลูกลำเอียง คนเป็นแม่เป็นพ่อ รักลูกเหมือนกันหมด แต่ที่ชีวิตลูกต้องเป็นแบบทุกวันนี้ ก็เพราะว่ามึง เลือกทางเดินชีวิตให้กับลูกไม่ใช่หรือไง
ใช่ กูเลือกทางเดิน ของกู กูเป็นโจร ลูกต้องเป็นโจรสิวะ ถ้ามึงเป็นโจรแล้วไม่ออกปล้นจี้คนอื่น เจ้าที่ไหนแดกอะไรอีเดือน
กูเสียไอ้ดาวไปคนหนึ่งแล้ว มันเสียผู้เสียคนไปคนหนึ่งแล้ว กูจะไม่ยอมเสียไอ้เด่นไปอีกเด็ดขาด มึงจำคำกูไว้ ถ้ามึงจะบังคับให้ไอ้เด่นมันเป็นโจร ไอ้เด่นมันจะเป็นโจรได้ ก็ต่อเมื่อกูอีดวงเดือนตายจากโลกนี้ไปแล้ว
ไอเด็กจะเป็นโจรได้มึงต้องตายก่อนถ้าอย่างนั้น
อย่าไปนะลูก
ตาย
อย่าพ่อเด่นยอมแล้ว
เด่น
เด่นยอมไปปล้นแล้ว
อย่าไปยอมมันนะลูก
เฮ้ย
แม่
แค่นั้นหรอวะ
มึงดูหน้ามันดิ
กลัวแม่มันตายไง
ถ้ามึงไม่ไปกูฆ่าแม่มึงแน่
เด่น
ไป
แม่
ปล่อยให้แม่ตายไปเลย
ไม่ได้
แม่ไม่อยากให้เด่นต้องเป็นโจร
แม่
อย่าไปนะลูกอย่าไปนะ
เด่นต้องไปแม่
มึงต้องให้พ่อทำขนาดนี้เลยเหรอ?